พ่อได้รถคุณแม่ได้ทอง น้องๆได้ทุนการศึกษา สวัสดีค่ะโบวี่นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะโบวี่เป็นที่ปรึกษาด้านการขายนะคะ ประจำอยู่ที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 อย่างที่เปิดคลิปไปตอนแรกนะคะ ที่แจ้งว่าคุณพ่อได้รถ คุณแม่ได้ทอง น้องๆได้ทุนการศึกษานะคะ ประโยคนี้ไม่เกินจริงนะคะ คุณพ่อได้รถจริง ๆ ค่ะ ออกรถย่อมได้รถ แต่คุณแม่จะได้ทองไปด้วยเลยค่ะ กับเจ้าสปอร์ตขับ4ตัวนี้เลยค่ะ และที่แจ้งไปว่าน้องๆได้ทุนการศึกษาคืออะไร เพราะว่า Ford นะคะมีโครงการ Ford ปันสุขส่งน้องเรียนนะคะ ออกรถกับน้องโบเพียง1คันนะคะ น้องๆก็จะได้ทุนการศึกษา 1 ทุนกันไปเลยค่ะ ได้รถได้ทองแถมได้เหมือนทำบุญไปด้วยเลยนะคะอ่ะกลับมาที่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตขับ 4 นะคะ เป็นตัว 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะ เราทาง Ford ได้เอาขับ 4 กลับมาทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการตอบโจทย์ให้กับกลุ่มเป้าหมาย ที่อยากใช้เงินในการออกรถ เพียงแค่ไม่เกิน1 ล้าน1แสนเพราะว่า Ford ของเราเนี่ยราคาของน้องเนี่ยอยู่ที่แค่1,089,000 บาทค่ะ แต่ถ้าให้น้องโบดูแลนะคะ เอาไปเลย 1 ล้านเท่าไหร่ดีนะ1,049,000 บาทไปเลยค่ะ หรือจะรับเป็นทองแบบนี้ไปเลยก็ได้ หรือถ้าไม่อยากได้ทั้งส่วนลดไม่ได้อยากได้ทอง แต่อยากได้เป็นชุดแต่งแบบจัดเต็มระบบก็ได้โบวี่จัดให้ค่ะอ่ะ เดี๋ยวพามาดูกันเลยดีกว่าว่าสปอร์ตขับ4รถเดิมๆแบบไม่แต่งนะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยค่ะ กระจังหน้าแบบนี้เลยนะคะ ระบายความร้อนได้ดีอย่างแน่นอนนะคะ หรือถ้าใครอยากจะแต่งเป็นกระจังหน้าวิกเตอร์ กระจังหน้าแรปเตอร์ หรือกระจังหน้าแรนดอม หรือกระจังหน้าโรดแมนเป็นไง จัดให้ได้หมดเลยค่ะกระจังหน้าแบบนี้นะคะ ระบายความร้อนได้ดีค่ะ แล้วก็ไล่มาเลยค่ะ ไล่มาเลยไล่มาเลย นี่เลย ไฟตัดหมอกแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าเราหักพวงมาลัยไปทางไหนนะคะ ไฟตัดหมอกก็จะไปติดตามทิศทางของพวงมาลัยนะคะ เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่มากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ มาพร้อมกับไฟ C cam รูปตัว C นะคะ เป็นแบบ เปิดปิดอัตโนมัติ แล้วก็มีไฟช่วงกลางวันตัวนี้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าทันสมัยแบบสุดๆแล้วค่ะ แต่ความทันสมัยยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้นะคะ Ford Pass ดียังไงนะคะ สามารถเปิดปิดตัวรถ สตาร์ทตัวรถ ปลดล็อกรถปลดล็อกรถ ล็อกรถ ค้นหาตำแหน่งตัวรถ service ต่างๆ ผ่านโทรศัพท์มือถือ เพียงแค่จิ้มค่ะ ง่ายนิดเดียวค่ะ ไม่มีค่าธรรมเนียมด้วยค่ะ ใช้ฟรีตลอดชีพเลยค่ะอ่ะ ไล่มาด้านข้างเลยค่ะ นี่เลย คิ้วล้อแบบนี้เรามาจากโรงงานนะคะ เป็นคิ้วล้อดำด้านตัดกับสีตัวรถแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ มาพร้อมกับ แม็กแบบนี้เลย อย่างนี้เลยแม็กแท้จากโรงงานมากับรุ่นสปอร์ตแบบนี้มาพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์นะคะ เป็นยาง HT นะคะ เป็นบอกเลยว่าวิ่งแล้วนุ่มเงียบแน่นอนค่ะ ตัวนี้เป็นอิสระปีกนก 2 ชั้นด้วยนะคะ เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่มากยิ่งขึ้นค่ะอ่ะ ไล่ไปเลยค่ะ กระจกข้างบานใหญ่แบบนี้นะคะ มีแค่ที่ฟอร์ดที่เดียวเท่านั้นนะคะ มองเห็นชัดเจนอย่างแน่นอนนะคะ และที่สำคัญสามารถดันแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีข้อดีอะไร เวลาที่แบบว่ามอไซค์เกิดมาชนแล้วมันแบบปึ้งอย่างเงี้ย มันไม่เป็นไรนะคะ มันสามารถดันกลับมาได้ใช้งานได้ปกติค่ะ ฟอร์ดออกแบบมาพร้อมกับความใส่ใจอย่างแน่นอนค่ะ ไฟเลี้ยวเห็นชัดแบบนี้ใหญ่เบิ่มแน่นอนค่ะ บันไดข้างตัวนี้นะคะ ก็เป็นบันไดข้างที่มาจากโรงงานนะคะ ได้มาจากโรงงานเลยรับน้ำหนักได้จริงนะคะ รับน้ำหนักได้เหมือนแบบน้องโบขึ้นไปยืนตรงเนี้ย3คนเลยนะคะ3คนก็ยังรับไหวแข็งแรงทนทานอย่างแน่นอน หรือถ้าใครอยากแต่งบันไดข้างเป็นบันไดเหล็กเป็นบันได TWI บันได Hammer อะไรเงี้ย เปลี่ยนให้ได้ค่ะ อ่ะ ไปเลยค่ะ นี่เลย ภายในของตัวนี้นะคะ กว้างขวางมากๆเลยค่ะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ นั่งแล้วนุ่มสบายดูแลรักษาง่ายนะคะ ดีไซน์สปอร์ตแบบสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ไฟพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ปรับได้4ทิศทางนะคะ ไฟฟ้า 100% ค่ะ จอกลาง Sync 4A นะคะ สามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay หรือ Android Auto ไร้สายได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้มีแท่นชาร์จไร้สายด้วยค่ะ เป็นขับ 4 แบบ Part Time นะคะ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดค่ะ ปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง 6 โหมดกันเลยทีเดียวนะคะ คุ้มค่ามากๆค่ะตัวนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็ฟิล์มนะคะ น้องโบไม่ได้แถมฟิล์มแบบกุ๊กไก่กุ๊กหม่ำนะคะ แต่อันนี้เรายังไม่ได้ติดฟิล์มนะ แต่ถ้าแถมเป็นฟิล์มเซรามิกไฮคูลรับประกัน 7 ปีกันไปเลยค่ะ ไล่ไปเลยค่ะ เอ้ย ขอพาดูแถว 2 ได้ไหมคะ แถว 2 ว่านั่งได้สบายมากๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ มีแอร์หลังด้วยนะคะ คนนั่งข้างหลังจะไม่ร้อนอีกต่อไปนะคะ ถ้าเราออกรุ่นนี้นะคะ มีแอร์หลังด้วยนะคะ มีรูชาร์จสำหรับคนนั่งด้านหลังด้วย เบาะก็กว้างขวางนะคะ บอกเลยว่าคนสูง 170 180 เนี่ยนั่งได้สบาย ไม่ชนหัวอย่างแน่นอน อย่างน้องโบสูง 159 บอกเลยว่าสบายบือสะดือโบเลยค่ะ ไล่ไปที่ด้านนี้เลยกว่าอันเอานี้ก่อนนี้ก่อนอ่ะ ถังน้ำมันตัวนี้นะคะ เป็นน้ำมันดีเซลนะคะ เครื่อง 2,000 จุได้ 80 ลิตรนะคะ 80 ลิตรจะมาพร้อมกับอะไร การลุยน้ำได้ถึง 80 เซนเลยค่ะ นี่เลยแล้วก็นี่เลยอะบันไดข้างตรงนี้นะคะ มีแค่ที่ฟอร์ดที่เดียวหรือเปล่า แต่คิดว่าใช่ ฟอร์ดเป็นเจ้าแรก ๆ เลยนะคะ ที่ทำให้มีบันไดที่จะเหยียบตรงนี้ปุ๊บแล้วขึ้นตรงนี้ได้เลยสะดวกสบาย หมดยุคกับการเหยียบล้อแล้วขึ้นท้ายกระบะแล้วนะคะ เหยียบตรงนี้แล้วขึ้นได้เลยนะคะ แล้วตรงนี้นะคะนี่ที่เห็น Ford ก็ได้ออกแบบมาให้เรานำไปติดตั้งเพิ่มเติมได้แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเปิดไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร ตรงนี้นะคะ Ford ได้ออกแบบมาแล้ว จะเอาไปติดตั้งโครงเหล็กหรืออะไรอย่างนี้ได้หมดเลย มีรูให้แล้วนะคะ ไล่มาที่ด้านท้ายกันเลยค่ะ นี่เลย ไฟท้ายนะคะเป็น LED ตัวท็อปของเราเลยนะคะ ไฟท้ายแบบนี้นะคะ หล่อเท่เลย แล้วถ้ายิ่งใส่ครอบไฟท้ายด้วยนะ หล่อเท่แบบสุดๆเลยค่ะตัวนี้ นี่เลย กันชนตัวนี้นะคะ ก็เป็นกันชนมาจากโรงงานนะคะ สีดำด้านตัดกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับตัวอะคริลิกสปอร์ตแบบนี้เลย ให้ดูด้านท้ายนี่เลย เป็นฝาท้ายแบบ Easy Lift ด้วยนะคะ ฝาท้ายผ่อนแรงค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ติด liner ให้นะ ถ้าออกกับน้องโบมี liner ติดให้ไม่ต้องกังวลค่ะ แต่ให้ดูความกว้างของตรงนี้ก่อน กว้างขวางแบบสุดๆสุดๆเลยนะคะ นี่เลย จุของได้แบบจุใจนะคะ ตัวนี้เพียงแค่มือเดียวค่ะ เห็นไหม ง่ายนิดเดียว ถ้าออกรถกับน้องโบตอนนี้นะคะ คุณพ่อได้รถคุณแม่ได้ทองนะคะ น้องๆได้ทุนการศึกษานะคะคำนี้ประโยคนี้ไม่เกินจริงค่ะ เพียงแค่ติดต่อหาน้องโบนะคะ ที่เบอร์ 098-194-4222 ค่ะ ถ้าใครกำลังกังวลเรื่องไฟแนนซ์ไม่ต้องกังวลค่ะ รับทุกอาชีพค่ะข้าราชการธุรกิจส่วนตัวพ่อค้าแม่ค้า หรือว่าเป็นพนักงานสลิปเงินเดือน บอกเลยว่ารับหมดทุกอาชีพสามารถทักมาปรึกษาปัญหาเรื่องไฟแนนซ์ก่อนได้เลยค่ะ หรือถ้าอยากลอง test ระบบ test drive นะคะ มาได้ที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ อย่าลืมนะคะ ออกรถกับน้องโบ น้องๆ ได้ทุนการศึกษา 1 ทุนค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย